เจวันเป็นใคร
ไทยการดีเลอร์
ไข่เงาะหยกไม่เอาเงาะด้วยเหรอ เอาต้มยำไข่เงาะ เล็กต้มยำไข่เงาะ พี่หนึ่งเอาอะไร
เจวันง่วงนอนแล้วเหรอลูก
พี่หนึ่งเอาเส้นอะไร
เดี๋ยวพี่ไปเลือก
ลูกชิ้นปลา ลูกควรกินลูกชิ้นอะไรดีอะ
ลูกชิ้นปลา
ลูกเงาะนี่คืออะไรกิน กินลูกชิ้นแม่ไม่เคย แม่จำไม่ได้ไงว่ามันเป็นยังไง ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
ของจูนชื่อว่าอะไร
เออ เล็ก เอาเดี๋ยวนะ ตั้งสตินิดนึง เล็กต้มยำไข่เงาะ
อะไรไงแล้วเป็นไงบ้าง
อันนี้คือลูกเงาะ
อ๋อนี่คือลูกเงาะอ๋อ
อันนี้คือไข่
อ๋อไข่รู้แล้วรู้จัก
อันนี้คือน้ำต้มยำ
โอเค
แล้วก็นี้เส้นเล็ก
ของโยก โยกชื่อโยกโยกชื่ออะไรอ่ะ
เล็กต้มยำไข่
มีลูกเงาะด้วย
ไม่เอา
ไม่เอาเงาะเหรอ น้ำเก๊ะฮวย
คอมโบคอมโบ
คอมโบคอมโบ
ใช่ใช่เอาเป็นเอาเป็นลวกมาเฉยๆค่ะ
คอมโบเส้นใหญ่
เออมันชุดหนึ่งสามลูก ชุดละสามลูกอ่ะเอาสองชุดแล้วก็ลูกเงาะ ลูกเงาะไม่เอาละ ลูกเงาะไม่เอา เอาอะไร กูรู้แล้วลูกเงาะ
คอมโบ
ลูกเงาะลูก
อันไหนลูกเงาะนะ
ลูก อือฮึ ลูกเงาะ
เฮ้ยร้อนมอนเนี้ย
ร้อนที่หลอกหลอก
เราเหรอ จูนพามาบอกว่าเคยกินแล้วครั้งหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวหน้ามน อะไรวะเนี่ยหยกอ่านดิ ไปที่หยกสิโถคนพูดเขาก็พูด
หน้ามนต์อะไร
คนถ่าย
เวจ้า
อุ้ยพัดลมมันหน้ามนอ่ะ น้ำนะ
เจวัน
หน้ามนเหมือนกัน
ครับผมหลอดน้ำมนต์
ก็หน้ามน หน้ามนแบบคิ้วขมวด
<laughs> อันนี้มันชื่อซีฟู้ดหน้ามน
เป่า อันนี้อะไรนะคอมโบเหรอ
คอมโบ
คอมโบมันมีอะไรบ้าง
ก็มีมีเงาะอะ
อืมมีด้วยเนี่ยเนี่ย
นี้ด้วย
อืมโอเคอันเนี้ยน่ากินตุ๋นเหรอ
แลกไหมล่ะ
ไม่เอาอันเนี้ยอันนี้ก็แม่ชอบ จะไปเอาไหมอันเนี้ย
หนูก็ชอบนะ
หนูก็ชอบนะ
อ๋อเนี่ย
หนูชอบกรอบ
แม่สั่งมาให้จานหนึ่งเอาไหม
ๆเจวันเป็นใคร
รายการจีโร่
แม่อะ
อะไรที่
พี่หยกอะ
เรียกเป็นอสูร
อสูรอะไร
อสูรใยแมงมุม
เออแม่มุม
ยายแมงมุมโอ้ยทำท่าดิไอ้หยกทำสูรแมงมุมเออเท่อะโอ้ยเท่อะ
ไป ทำไมสไปเดอร์แมน
อ่าเจ๊ไอ้อ้วนบ้างอะ
ไอ้อ้วนก็เป็น เป็นอสูรสไปเดอร์แมนเหมือนกัน
เนี่ยไม่เป็นตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่ารัก
อสูรสไปเดอร์แมนเลยเหรอไอ้หัวทองดีกว่า
และ
เออ
และและและป๊าป๊าก็เป็นซินิสเตอร์และหนูก็เป็นฮันจิโร่แล้วพาวาดี้
แม่เป็น
ไอพิเศษ
โอ้เป็นนางเอกเลยเหรอ โอ้โห ไม่น่าได้อะลูก
และเอาป๊าเป็น
คนดู
สื่อเอาป๊าเป็นซินิสเตอร์แล้วป๊าป๊าก็
ปะเป็นคนดู
เอาป๊าเป็นเอาไปใช่เอาป๊าเป็นซินิสเตอร์แล้วป๊าป๊าทำอะไรได้มั่ง
นอน
ไม่ได้ มันก็ทำอะไรได้มั่งเอาป๊าหยิบของได้ด้วย
หยิบห่วงได้
ใช่
แล้วทำไมต่ออีก
และเอาป๊าก็ไปเป็นซินิสึว่าป๊าป๊ากินน้ำ
เหรออย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดใจให้เราด้วย
มองกล้องเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
นอก
เจวันรู้ได้ไงว่ามีใครรักเจวัน
เอาก็ป๊าป๊าไม่รักหนูหนูก็ไปนอนข้างนอก
โอ้โหเจวันรู้ได้ไงว่าปาไม่รัก
เอาก็
ปาอุตส่าห์ไม่บอก
ป๊าก็ไม่รักหนูอย่างเดียวเลย
ปาก็รักนั่นแหละปารักนิดเดียว
แม่เธอก็ต้องรักเยอะ ต้องรักเยอะสิถึงหนูไม่รัก
แล้วเจวันรักใครอ่ะ
อ้าวก็หนูรักแม่
รักแม่เอ้า เมื่อวานนี้ยังบอกเลยว่าแม่ไม่รัก
ไม่จริงเนาะ ไม่จริงเนาะเจวัน เจวันหอมแก้มแม่ทุกคืน
ปิดร้านแล้ว
เอา อ้วนครับอ้วนครับ
เก็บเลยครับ
ค่ะ เออสแกนค่ะ ก็บอกว่าจะเข้าห้องน้ำอ่ะ เอางั้นเจวันก็ขึ้นบนไป
ไปเข้าห้องน้ำก่อน เจไปเข้าห้องน้ำกับป้าป้าเร็ว ไปเข้าห้องน้ำกันอ้วนอ่ะ
แต่ว่าหนูขอขึ้นข้างบนได้ไหมอ่ะป๊าป๊าครับแต่ผมอยากว่ายน้ำตรงข้างบน
อ้วนอ่ะ ไป อ่ะไปไปเดินขึ้นไปหนูเคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่เคยมา
ค่อยๆเดิน
แบบเลี้ยวเลี้ยวอ่ะ
ค่อยๆเดิน ไปเดินขึ้นเดินขึ้น
แม่ก็เองนะ
ใครจะนั่ง
เอาว่าหนูนั่งไม่ได้อะหนู หนูเอาอันนั้นดีกว่า เอาอันนั้นอ่ะ
ป้าอุ้มไหม ให้ป้าอุ้มไหม
ป๊าป๊าหนูอยากขึ้นอันนี้อ่ะ
อ่าถ่ายรูปหนึ่งสอง
ป๊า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  ป๊าเอาไหม แต่ว่าป๊าป๊าเห็นได้ไหม
ฮะ
เห็นมันเห็นได้ใช่ไหม
ได้สิ
ป๊าป๊าเห็นให้ใช่ใจ หนูว่า เอาอีก
เลยอ้วนเลยอ้วน
อยากเอาอีกอ่ะ
ระวังตกสิหนูต้องจับไว้ดีๆ ใหม่ดิเอาใหม่ดิที่รักเอาใหม่ดิ จูนเอาใหม่ดิ
ลุงเดียว
มองเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันอ่ะ ลุกขึ้นแล้วเธอนั่งยังไงวะขึ้นยังไงอ่ะ
นั่งไหลลงไป
ทำไมอ่ะ เขาต้องจับก่อน
มันนั่งไม่ได้วะ
ไหนขึ้นยังไง เดี๋ยวก่อนนี่ขึ้นยังไงขึ้นยังไงกัน
อ๋อมัน มันแบะลงอ่ะเจ็บมากเลยอ่ะ
ขึ้นยังไง
แล้วทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมไม่เหมือนเจวันอ่ะ
เล่นน้ำลายน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้มล้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้ม
ป๊าป๊าผมอยากนั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มล้มอ่ะ
ป๊าป๊า ผมผมป๊าป๊าครับเดี๋ยวก่อนครับป๊าป๊ามาแขนให้หนูมั่งครับ
ได้ได้ได้
ป๊าป๊าก็อุ้ม ป๊าป๊าก็อุ้ม
ไม่หลงเนี่ย
ป๊าป๊าก็อุ้มนั่งตรงนั้นนะครับ
เนี่ยคุณนั่งอ่ะ
ป๊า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 อุ้มนั่งได้ไหมครับ ผมอุ้มผมป๊าป๊าอุ้มนั่งให้ผม
เจวันแกนั่งอันไหน
นะ ตอนนั้นวันนั้นน่ะ
เจวันพี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน
อันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรลูกกรงสองชั้นน้องเก็บของ ลงไปก็เปิดประตูได้ข้างในไม่เป็นไรลูก
<laughs>
ป๊าป๊าครับฟังให้ผมอีก แรงแรงเลย แรงแรงเลยแม่ แรงแรงหน่อยแม่ ป๊าป๊าแรงหน่อย
นี่ยังไม่แรงเหรอ ชนต้นไม้อ่ะ ขอดีๆนะเดี๋ยวตก หน้าทิ่มมาแบบแม่นะเอ้ยเฮ้ยระวัง อุ้ยอ้วนหลบมาดิ เจ็บ อ้วนขี่ต้นไม้อะลูกหนูอะ
นี่นี
เออเออ่เออ
โอ้โหได้เลือดเลยอ่ะเด้อ
เจ็บมากเลยอะ
ได้เลือดอีกแล้วงานนี้กลับบ้านดีกว่ามั้ง ได้เลือดแล้วอ่ะแล้วพี่เธอไปทำอะไรวะ
ก็ล้มตรงนั้นน่ะโดนไอ้ตรงหูสลิงเนี่ยเนี่ยเกี่ยว
โอ้โหย
น็อตสลิงอ่ะ เกี่ยวแขนร่วงลงมาเฮ้ยเฮ้ยขาขาขึ้นมา เจ้าลงไปทำไม
เจ็บดิ ต้องเย็บอ่ะ
เออลงมือลง
ต้องเย็บหลายเข็มเลยอ่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
พี่ลงไปรอที่รถนะ
จะกินของหวานมะเนี่ยเอาไม่ไม่กินเหรอ
ไม่กินอ่ะเธอก็ไปกินกับลูกดิ
เจวันไม่กินอะไรเหรอลูก
อ่าได้ลูกบอลแล้วครับ ได้ลูกบอลแล้วครับ
แล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเคโอเค หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ดื้อเธอแกล้งอะไรลูกวะ
มันหมุนเอง อ่าอ่าอ่า ก็น้องอยู่ตรงนี้จะกระแทกน้องเนี่ยให้แม่ทำยังไงอ่ะ
ก็แม่ก็แกว่งแกว่งเร็ว
ไอ้อ้วน
พี่หนึ่งเอาไอ้ว่าหลบ ว่าหลบ อ้วนเหรอ อ้วนเหรอ ล้มต้นไม้
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยบ๊ายบาย